ราศีกุมภ์ สมาชิกใหม่ย้ายเข้ามาร่วมกันก็คือดาวอังคาร ดาวดวงนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนดังในวงการอาชีพของคุณ และความดังนี้ถ้าเก็บเกี่ยวได้ทัน มันคือความรวยมั่งคั่งในชีวิตที่เหลืออยู่ ติดตามรายละเอียดครับผม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ รับใช้ท่านผู้ชมในปักษ์ที่ 2 ของเดือนมีนาคม ปีพระพุทธศักราช 2567 ราศีกุมภ์ อควาริอุส สวัสดีครับ ชาวราศีกุมนั้นตอนนี้มีดาวอังคารย้ายมาใหม่ๆ ย้ายวันที่ 16 มีนาวันตัวเลขแห่งชาติพอดี ย้ายเข้ามา อยู่ที่ธนิษฐา นักษตรา ดาวอังคารเป็นดาวของชื่อเสียง และเป็นดาวที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยผมคงไม่พูดในภาพกว้าง จะบอกว่าคนราศี กุมทุกคนป่วยหรือทุกคนแข็งแรงมันก็ไม่ถูกหรอกครับ บุญกรรมมันแล้วแต่คน แต่เรื่องของการเงินเนี่ยมักไม่พลาดเลยครับ ไปเจอคนขี้เกียจผมก็ทายไม่แม่น และถ้าไปเจอคนขยัน ผมก็ทายไม่แม่นนะครับ ไอ้กลางๆที่ไม่ค่อยจะขยันแล้วก็ไม่ได้ถึงกับขี้เกียจทายยังไงก็ถูกครับ เพราะถึงเวลาที่ชาวราศีกุมจะร่ำรวยจะมีชื่อเสียง ดาวอังคารเนี่ยในกลุ่มดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ดวง เป็นดาวที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และในกลุ่มดาวนักษัตราทั้ง 28 กลุ่มดาวดานิฐาเนี่ยเป็นนักษัตราที่เกี่ยวกับชื่อเสียงความสำเร็จความโด่งดัง ดาวอังคารและดานิธาเข้ามาเจอกันที่ตำแหน่งราศีกุมบ้านคุณเลย ก็แปลว่าชาวราศีกุมกำลังได้มีบทบาทในการแสดงตัวกับสังคมอาชีพที่คุณทำอยู่นะครับ คุณทำอะไรอยู่ผู้คนในอาชีพในแวดวงก็จะรู้จักคุณ และคุณก็เปลี่ยนชื่อเสียง เปลี่ยนการรู้จักกันเนี่ยเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นทรัพย์ เปลี่ยนเป็นยอดขายได้สบายเลยนะครับ ทีนี้ดาวอังคารที่เข้ามาเนี่ย นอกจากจะทำให้ชื่อเสียงการเงินอะไรค้าขายดีขึ้นแล้วนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยยังอยู่ใน กลุ่มดาวตัวใหม่ที่ชื่อว่าสตเภสัชชะด้วยนะครับ สตเภสัชชะเนี่ยหรือสตพิสัตเนี่ย เป็นกลุ่มดาวที่มีความหมายรูปสัญลักษณ์ เป็นหม้อยาข้างในเป็นน้ำอมฤตนะครับ เรียกว่าหม้อยา 7 ใบ ซึ่งยาตัวนี้นะไปหยอดใส่แผลที่ไหนก็จะหายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในสตเภสัชชะนะไม่ว่าจะเป็นวันเวลาใด เจ้าชะตาที่เป็นราศีนั้นๆนะก็จะมั่งคั่งนะครับรวมทั้งราศีที่จังชั่นด้วย ก็คือชาวราศีกุมภ์นี่รวยมาก มีทรัพย์มากมีโอกาสขายของได้ดีนะครับ ชาวราศีสิงห์ที่อยู่ตรงข้ามก็ได้เหมือนกัน นะครับหลายๆราศีก็ได้รับเอฟเฟกต์ไป ทีนี้ตัวดาวศุกร์นี้ที่เข้าสตเภสัชชานี้จะอยู่ไม่ตลอดเพราะนั้นชาวราศีกุมภ์ ภายในปักษ์ที่2นี้คือ16มีนาคมถึงสิ้นเดือนนะครับประมาณวันที่27เราควรเอาใจใส่กับการ นับเงินตรวจสอบบัญชี แล้วก็จัดสรรเงินของเราไปสู่การลงทุนครับ จัดสรรให้ดีลงทุนให้ดีใช้จ่ายให้ดีเพราะ หลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้ว ดาวพระศุกร์ไม่ได้หยุดอยู่กับเราอย่างนี้นานนะครับ แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น พอถึงปักหน้าเดือนเมษายนเหตุการณ์จะเปลี่ยน บทสคริปต์จะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ กลุ่มมีตังมีอะไรเข้ามาเก็บวางแผนบัญชีต้องแม่นต้องเป๊ะ นะแล้วบัญชีที่ควรจะทำอย่างไรพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า60สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ การบริหารการเงินของดาวศุกร์ที่เป็นสตเภสัชชะนี้ โบราณท่านว่าไว้ว่าสตะคือเจ็ดเภสัชชะคือยา ยานี้มีใช้ตอนป่วย ยาต้องสร้างต้องผลิตต้องผสมไว้ก่อนจะป่วย ก่อนจะมีแผล นั่นหมายถึง concept การออมเงินนั่นเองครับ เพราะนั้นเมื่อดาวพระศุกร์เข้าสตเภสัชชะ ชาวราศีกุมที่มีเงินผ่านเข้ามา จะต้องเข้าสู่การออมแบ่งออกเป็น3ทางเลือกนะครับ 1. ออมในทองคำ 2. ฝังดินอันนี้โบราณเขาว่าไว้นะครับซื้อทรัพย์ เพื่อที่แสดงออกถึงฐานะแล้วก็2ฝังดินนะฝังดินขุดหลุมแล้วก็ฝังลงไปในดิน อันนี้พูดตามคัมภีร์โบราณเนาะหวังว่าเราจะไม่ฝังนะเพราะว่ายุคนี้เนี่ย นะฝังแล้วหาไม่เจอกันเยอะนะครับก็ฝังดินอันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกนะ ส่วนใหญ่นี่ที่จะเจอมานะ ฟังแล้วลืมเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็หายไปเลย และก็ทางเลือกสุดท้ายก็คือ จัดจ่ายในระบบพินัยกรรมนะคือเอาให้ชัดเจนว่าจะให้ลูกหลานคนไหนจะใช้อะไรอันไหนจะถวายวัดอันไหนจะให้พระศาสนาอะไรก็ เอาให้ชัดเจนว่าฉันตายแล้วจะจัดสรรอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ย เมื่อเข้ายา7หม้อแล้วต้องเตรียมออมให้ดีนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะแต่จริงๆโดยละเอียดเนี่ยเขาแบ่ง16ส่วนนะครับแต่ว่าผมคงพูดอธิบายไม่หมดแล้วมันมีบางหัวข้อที่เก่าแก่มากๆจนสมัยนี้ฟังแล้วตลกขำมากกว่าที่จะทำได้นะครับ โอเคครับแล้วนั่นก็คือ ลักษณะของ ชาวราศีกุมที่มีดาวศุกร์เพิ่งจะย้ายนะเข้าธนิษฐาและตอนนี้เป็นสัตตเป็นสัชชะ ยาอมฤต7หม้อนะครับ แล้วก็อังคารที่เพิ่งย้ายมาเป็นธนิษฐาส่งผลให้ชื่อเสียงลูกค้าแวดวงความน่าเชื่อถือการเงินการสั่งจองออเดอร์อะไรเนี่ยพุ่งมาที่กุมเต็มที่เลยนะครับก่อนจากกันเตือนนิดหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่ดาวอังคาร เข้าสู่ตำแหน่งราศีกุม เมื่อใดก็ตามไม่ว่าจะมีดาวอื่นๆเป็นเพื่อนอยู่ไหม ถ้าอังคารโผล่เข้ากุม ขอให้ชาวกุมทุกคน รักเดียวใจเดียวอย่านอกใจ เป็นบรรยากาศที่เนื้อหอมเป็นบรรยากาศที่มีแรงดึงดูดคนมาเพิ่ม ถ้าโสดอยู่ดีใจด้วยคุณจะไม่โสดแล้วถ้าไม่โสดอยู่คุมให้ดีหัวใจเราเนี่ย มันชอบทะเลถลายนะครับฝากไว้ครับวันนี้เอาพญานาคมาให้ดูสวยๆเจอกันใหม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe EP หน้าสวัสดีครับ